เพื่อนนะครับเอารถมาฝากขายรถอะไรครับรุ่นอะไรครับ
Alphard เป็นไฮบริดครับ
ใช้ดีไหมครับ
ใช้ดีครับได้ทุกวัตถุประสงค์ส่วนใหญ่ขับเองนะครับเป็นรถประจำที่ใช้ทุกวันใช้ไปส่งลูกตีกอล์ฟ
เพราะอะไรถึงเลือกซื้อ Alphard เป็นรถที่แบบใช้ daily use
ด้านหลังเราก็จะใส่ของได้เยอะแล้วก็ลูกก็นั่งสบายแล้วก็ส่วนใหญ่จะชอบให้คนนั่งข้างหลังนะครับข้างหน้าก็จะไม่มีใครนั่งกับเรามีพื้นที่ส่วนตัว
ส่วนตัว
ครับ
ใช้ daily use เลยใช้มากี่กิโลแล้วครับ
ตอนนี้ แปดหมื่นแปดพัน โลครับ
แปดหมื่นแปดพัน ก็ถือว่าน้อยมากๆเลยสำหรับรถ Alphard
เอ่อพอดีไม่ได้ขับทางไกลส่วนใหญ่ใกล้ๆบ้านแค่นั้นนะครับวนไปวนมาแถวบ้าน
อ๋อ อ๋อ แล้วคันนี้เข้า service ที่ไหนครับ
โตโยต้าชัวร์แถวบ้านนะครับโตโยต้าลาดพร้าวหกเอ่อเจ็ดสิบ
อ๋อ เป็นโชว์รูมโตโยต้า
ครับ
ดูแลที่โชว์รูมโตโยต้าเลยสภาพรถก็จะดีมากๆเลยแล้วขายรถคันนี้ไปใช้รถอะไรครับ
ก็ใช้รุ่น Alphard สี่สิบต่อนะครับ
ก็คือ Alphard เหมือนเดิม
ใช่ครับก็ยังติดใจอยู่เราใช้แล้วการใช้งานตรงกับวัตถุประสงค์ที่เราใช้ประจำวัน
นั่นคือคันนี้
ก็ติดใจ
ใช้ Alphard แล้วก็ออก Alphard ใหม่เหมือนเดิมอ่าครับ
ครับ
ไฟหน้าใสกริบรูปไม่มีสะดุดมือฝากระโปรงหน้าไม่มีรอยสะเก็ดหินเลยนะครับตัวโครมและกระจังเนี่ยโครเมียมยังคงสวยไม่แตกเสียหายชำรุดและพลาสติกยังคงดำสนิทส่วนที่กันชนเนี่ยมีรอยสะเก็ดหินบ้างเล็กน้อยตามการใช้งานแต่ไม่จับมือมาดูเนี่ยไม่เห็นสวยกระจกบังลมหน้าไม่มีรอยสะเก็ดหินกระจกมองด้านข้างเวลาถอยจอดเพื่อที่จะมองฟุตบาทเนี่ยยังปกติไม่เสียหายชำรุดแก้มหน้าซ้ายไม่มีลักยิงไม่มีรอยบาดแผลกระจกมองข้างก็ไม่มีรอยครูดยังคงสวยประตูหน้าซ้ายไม่มีรอยบุบลักยิ้มและไม่มีรอยขูดขีดประตูสไลด์ด้านซ้ายเนี่ยไม่มีรอยบาดแผล ส่วนแก้มหลังซ้าย ไม่มีรอยครูดไม่มีลักยิ้มเดี๋ยวดูหลังคากัน โอเค หลังคาไม่มีรอยบุบไม่มีรอยครูดหรือสิ่งของหล่นใส่ กระจกซันรูฟตอนหน้าและตอนหลังเนี่ยไม่แตกเสียหายชำรุดยางซีลเนี่ยยังอยู่ในความนิ่มดำสนิทใช้งานได้ปกติ ล้อแม็กทั้งสี่วงไม่มีรอยปีนเบียดฟุตบาทเลยนะครับไฟท้ายยังแดงสดฉ่ำไม่แตกเสียหายชำรุดส่วนตัวโครมเนี่ยยังคงสวยไม่มีรอยขูดขีดสปอยเลอร์หลังและฝาท้ายไม่มีรอยเปิดเบียดกระแทกเสียหายชำรุด กันชนหลังไม่มีรอยเบียดด้านข้างไม่มีรอยปีนด้านล่างส่วนแผ่นป้ายทะเบียนพอดีลูกค้าขออนุญาตถอดกลับคืนไปนะครับก็เลยตอนนี้ใส่ป้าย Car Sure ไปก่อนแก้มหลังขวาไม่มีรอยเบียดหรือรอยลักยิ้มรอยบาดแผลประตูสไลด์ด้านขวาก็ไม่มีรอยลักยิ้มไม่มีรอยเปิดเบียดกระแทกอะไรที่สันประตูเนี่ยไม่มีรอยเปิดเบียดกระแทก และไม่มีรอยลักยิ้มหรือรอยบาดแผลที่แก้มหน้าขวาก็เช่นกันไม่มีรอยลักยิ้มไม่มีรอยบาดแผลรอยขูดกระจกมองข้างขวาไม่มีรอยขูดแม้แต่เล็กน้อยสวยสรุปโดยรวมแล้วรอบคันสวยไม่มีตำหนิไม่มีรอยบาดแผลรถคันนี้นะครับเจ้าของขับเองและไม่ได้เดินทางไกลใช้ขับรับส่งลูกในเมืองเท่านั้นเดี๋ยวเราไปดูภายในกันภายนอกสวยขนาดนี้ภายในจะขนาดไหน ที่เบาะคนขับไม่มีรอยขูดขีดเสียหายชำรุดและที่ปีกเบาะนี่ไม่ล้ม และที่สำคัญสะอาดมากๆไม่มีรอยคราบเลือดใดๆเลยที่แผงประตูสภาพสะอาดใหม่มากๆแผงประตูเนี่ยไม่มีจุดไหนที่แตกเสียหายชำรุดปุ่มควบคุมต่างๆเนี่ยไม่ถลอกหรือลอกที่พวงมาลัยปุ่มต่างๆอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ตัวหนังสือไม่ถลอกหรือลอกด้านบนคอนโซลหน้าไม่มีรอยติดกาวหรือเจาะยึดน็อตช่องแอร์ปรับได้ทุกทิศทางปกติไม่แตกเสียหายชำรุดหน้าจอ command ตรงกลางหรือจอเรือนไมล์ไม่มีการวางสิ่งของทำให้เกิดรอยขูดขีดที่คอนโซลกลางปุ่มทุกปุ่มใช้งานได้ปกติไม่ถลอกหรือลอกหัวเกียร์คงสภาพสวยเก๊ะทุกเก๊ะที่วางแก้วหรือที่เท้าแขนใช้งานได้ปกติและภายในก็สะอาดเอกสารทุกอย่างอยู่ครบ ที่พื้นพรมสะอาดมากๆไม่มีรอยคราบเลอะเพราะเจ้าของมีการติดตั้งพรมพยางเพิ่มเติมเข้ามาด้วยที่หลังคาสะอาดมากๆเป็นสีครีมสวยแล้วก็ไม่มีรอยคราบเลอะม่านบังแดดใช้งานได้ปกติไฟก็ติด ด้านนี้ก็เช่นกันติดเหมือนกันที่ปุ่มควบคุมด้านบนไฟอ่านหนังสือและสโลปปุ่มไม่ถลอกหรือลอกเลยสรุปภายในตอนหน้านี่คือเจ้าของขับเองสภาพจึงค่อนข้างสะอาดและใหม่และเนียบอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนี่แหละข้อดีของรถตู้ที่เจ้าของซื้อขับเองคุณสตางค์มีอะไรจะเสริมไหมครับอ๋อเดี๋ยวและข้อแตกต่างรุ่นนี้กับรุ่นใหม่ที่เจ้าของเขาบอกเรามาเราถึงได้รู้นะครับว่าช่องวางของที่วางแก้วทุกอย่างเนี่ยเยอะกว่าและพื้นที่เก็บมากกว่ายังไงต้องแวะมาดูกันนะครับ แวบ อันนี้ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับสำหรับผู้สูงอายุผมยังวัยรุ่นอยู่ นี่ก้าวขึ้นอย่างสะดวกเลยรถผู้บริหารจริงๆ Alphard ถึงเป็นที่นิยมสภาพเบาะด้านตอนสองเนี่ยใหม่มากๆเหมือนไม่มีคนนั่งซึ่งทางเจ้าของเขาก็บอกมาแล้วนะครับว่าเขาขับรับลูกส่งลูกเนี่ยไม่ค่อยมีคนนั่งจริงซึ่งสภาพดูแล้วเนี่ยก็จริงๆที่เขาว่าใหม่จริงๆแล้วก็ที่วางเท้าสะอาด ด้านหลังของเบาะคู่หน้าก็ดูสะอาดมากๆไม่มีรอยคราบมือเลอะ ซึ่งสังเกตได้ง่ายมากด้วยสีครีมเนี่ยถ้ามีรอยเลอะก็จะสังเกตได้ชัดเจนเลยผ้าหลังคาตอนหลังก็สะอาดมากไม่มีรอยคราบเลอะอะไรปุ่มทุกปุ่มใช้งานได้ปกติแล้วก็ไม่ถลอกหรือลอกสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับไม่ว่าจะเป็นทีวีแอร์อุณหภูมิการปรับช่องแอร์ซ้ายและขวาแยกพื้นที่วางขาที่นอนสบายเพื่อเดินทางเนี่ยแล้วก็มีช่องเก็บของอื่นๆอีกค่อนข้างกว้างและอำนวยความสะดวกได้ดีจริงๆที่ประตูสไลด์ด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ยกระจกสามารถเปิดลงได้ แหมตัวนี้ได้ใช้งานแน่ๆเพราะผู้บริหารนั่งด้านหลังเนี่ยต้องตะโกนและชี้นิ้วสั่งไม่ต้องลงไปแดดมันร้อน ตอนหลังฝั่งขวาเนี่ยหลังเบาะคนขับจะมีที่แขวนของตัวนี้ก็ได้ใช้งานสำหรับเมืองไทยเบาะตอนหลังฝั่งขวาเนี่ยก็จะมาพร้อมที่วางแก้วและวางอาหารเผื่อเราเดินทางจะกินอะไรก็วางตรงนี้ได้วางแก้วได้ถึงสี่ใบและมาพร้อมทีวีขนาดสิบสี่นิ้ว ว้าว เดี๋ยวจะพาไปดูความพิเศษของเบาะรุ่นนี้นะครับว่าพิเศษกว่ารุ่นอื่นยังไง ปรับได้หลากหลายมากๆเลย การปรับเบาะแถวสองซึ่งเลื่อนหน้า ไม่สิ เลื่อนหลัง เลื่อนหน้า อันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว และความพิเศษของรุ่นนี้ก็คือเลื่อนเข้ามาชิดด้านข้าง โดยที่ด้านซ้ายเนี่ยก็เลื่อนเข้ามาชิดได้ อย่างนี้เช่นกัน ซึ่งอาจจะเหมาะกับครอบครัวหรือคู่รักเอ้ยไม่เอาไม่พูดดีกว่าเนาะ ซึ่งปรับมาชิดกันเนี่ยจะเลื่อนไปด้านหน้าหรือถอยหลัง ปรับเข้ามาชิดเขาจะไม่มีล็อกนะครับ ปรับเข้ามาชิดได้ทุกระดับหน้าและหลังตลอดแนว และเมื่อคุณอยากจะนอนนะครับ เราสามารถปรับเอนนอน เอนนอน และมีที่ปรับรองน่องนะครับ ตัวนี้ แล้วเราก็นอนได้เลย ซึ่งด้านข้างนี้ก็ปรับได้เช่นกัน ก็อาจจะเป็นเตียงได้เลย ตัวนี้สบาย โอ้โห กว้างมากเลย ช่วงเล็กรูมแล้วก็ช่วงบนหัวเนี่ยเหลือเยอะพอสมควร ที่เบาะแถวสามนั่งค่อนข้างสบาย ที่พนักพิงหลังเนี่ยเอนได้พอสมควร ซึ่งตอนนี้ปรับตำแหน่งนั่งเนี่ยมาค่อนข้างสุด พนักพิงก็ยังเอนได้เยอะ หากเราอยากนอนเราสามารถเลื่อนไปด้านหน้า เลื่อนมาด้านหน้า และปรับเอนนอนลงแบบนี้ได้อีก ซึ่งแถวสองเนี่ยยังเหลือพื้นที่พอสมควรทำให้เราปรับแบบนี้ได้ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีที่วางสัมภาระ power bank โทรศัพท์ และที่วางแก้วหนึ่งตำแหน่ง เดี๋ยวมาดูฝั่งขวากัน ที่ฝั่งขวาเนี่ยวางแก้วได้สองใบ นั่นแปลว่าคนนั่งขวาต้องเป็นพี่ นี่คือน้อง และยังมีช่องวางสัมภาระมือถือกระดาษทิชชู่ด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ power bank เมื่อยามเราเดินทาง ยังไม่พอ ยังมีที่เท้าแขนแยกทั้งสองฝั่งอิสระนะครับ ตัวนี้ก็จะไม่ทะเลาะกัน แล้วก็มีแอร์แยกซ้ายขวาพร้อมไฟอ่านหนังสือ ที่ผ้าหลังคาเนี่ยค่อนข้างสะอาด ไม่ค่อนข้างสะอาดมากๆ ไม่มีรอยคราบเลอะใดๆเลย หากเดินทางจำนวนคนไม่เยอะนะครับ สามารถพับเบาะขึ้น และเอาของเข้ามาวางเพื่อขนของเนี่ยก็ยังได้อีก เดี๋ยวพาไปดู มาดูด้านหลังกัน เบาะพับไม่ยากเลยไปดู อันดับแรกต้องเก็บหมอนตัวนี้ก่อนนะครับ ซึ่งด้านล่างเนี่ยเขาจะมีที่ให้เก็บของตรงนี้ ด้านโอ๊ยด้านโอ๊ยด้านโอ๊ยด้านหลังเนี่ยถือว่ากว้างมากๆ ตำแหน่งเบาะก่อนที่จะยกขึ้นเนี่ย ถ้าไม่ตรงล็อกของเขาเนี่ยเขาก็จะยกไม่ขึ้น ซึ่งตัวเนี้ยเราเลื่อนขยับเราก็จะสัมผัสได้ว่ามันถึงล็อกของมันแล้วจับยกขึ้นเลย ค่อนข้างง่าย ตัวนี้พับคล้ายๆรถญี่ปุ่นทั่วไปนะครับ ซึ่งพื้นที่สเปซจากพื้นถึงหลังคาเนี่ยรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สูงที่สุดในกลุ่มรถตู้ด้วยกัน สรุปด้านหลังเบาะแถวหลังเนี่ยค่อนข้างสะอาด ซึ่งเจ้าของเดิมเนี่ยเบาะชุดนี้เขาพับยกไว้ตลอดเวลาอยู่แล้ว เพราะว่าเขาจะมีเรื่องเอกสารนะครับ เพราะว่าเขาใช้ daily use จริงๆ ของใช้ส่วนตัวเอกสารงานติดต่อต่างๆเขาก็จะวางไว้ตรงนี้ เบาะชุดนี้ก็เลยไม่ได้เอาลงมาใช้งานหรือมีคนนั่งเลย ห้องเครื่องสะอาดมากๆ ของเหลวไม่มีรั่วซึม และเป็นรถ Daily Use นะครับ เพราะฉะนั้นมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเขาเข้าเช็คที่ศูนย์อยู่ใกล้บ้านเขาเอง พลาสติกทุกชิ้นยังดำสนิท ท่อและสายไฟต่างๆ เดินอยู่ในความเป็นระเบียบเดิมจากโรงงาน ยางเนี่ยยังนิ่ม เพราะคันนี้เป็นรถตู้ที่ไม่ใช้เดินทางไกล เจ้าของใช้ Daily Use และขับเฉพาะในเมืองระยะสั้น ทำให้ความร้อนภายในเนี่ยไม่เก็บสะสม พลาสติกจึงดำและสวย ยางยังคงนิ่มสมบูรณ์ ปลั๊กซีลทุกชิ้นเนี่ยก็ยังสวย และสติกเกอร์จากโรงงานที่ฝากระโปรงแผงจิ้งหรีด พลาสติกแนวด้านหน้า และที่กระปุกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยยังคมชัดสียังสดและอยู่ครบ ส่วนตะเข็บซอกซับในแนวด้านหน้านะครับ ขวาซ้ายด้านหน้าเนี่ยเดิมนะครับไม่มีพ่นสีน็อตเนี่ยไม่มีคลายนะครับ และพอฝากระโปรงได้เช็คมาแล้วเนี่ย สีเดิมอยู่ แนวด้านหน้าแอบส่องดูข้างในเนี่ยทุกอย่างรอยมาร์กยังอยู่น็อตไม่มีการคลายรถสวยครับ สรุปภายนอกและภายในคันนี้สวยใหม่พร้อมใช้งาน เพราะเจ้าของใช้เองขับเองดูแลมาอย่างดี และที่สำคัญเข้าศูนย์โตโยต้าทุก service และล่าสุดเนี่ยก่อนที่จะมาขายเขาเพิ่งไปเข้าเช็คมานะครับก่อนที่เอารถมาจอดที่นี่ เพราะเขาก็เป็นห่วงคนที่จะรับช่วงต่อที่จะไปใช้งานว่าจะได้เอาไปใช้ต่อยาวๆ มีอะไรอยากจะฝากบอกถึงคนที่จะรับไปใช้ต่อไหมครับ
ก็คันนี้ Hybrid four wheel drive นะครับ
สี่
ประหยัดน้ำมันรถพุ่งดีมีแรงขับสนุก
ขับดีขับสนุก
แล้วก็ฝากดูแลนะครับ ก็ข้างในเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยชอบตรงที่ช่องเก็บของเก็บอะไรเนี่ยกว้างแล้วก็เก็บของได้เยอะ เบาะก็เลื่อนได้ใช้ได้หลายรูปแบบ ส่วนตัวก็ยังชอบคันนี้อยู่เหมือนกัน
คันนี้อยากจะขายสักเท่าไหร่ดี
หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นห้าพันบาทครับ